สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
WatchWhy Channel ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่ะ วันนี้ต้องให้คุณเตยเขาเลยเขามาขายลูกเขาแม่
อ่ะให้เลยค่ะ
อันนี้เป็นคลิปที่เราบอกเพื่อนว่าขอร้องว่าเราจะทำเพลงนี้
ได้ดิวะ
ใช่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีน้องมาขอในช่องไหมแต่ว่าจะทำ
อยากทำ
จะทำอยากทำ
ใช่
ดีมากชอบ Energy
นั่นก็คือวงอะไรคะ
SEVENTEEN
เราทำหลายๆเพลงของน้องแล้วนะทุกคนไปตามดูได้
ใช่เลย 13 หนุ่มของเรานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะลาลานตาที่สุด
ใช่
จริง
ของที่สุดนะคะเพลงนี้เป็นเพลงอะไรเตยว่าไป
จริงแม่
ชื่อเพลงภาษาญี่ปุ่นว่า ひとりじゃない
ฮิโตริจะไน
เก่งมาก
ใช่ คุณเต้ยภาษาอังกฤษชื่อเพลงว่า
ไม่รู้
Not Alone ค่ะทุกคน
มันมีแบบชื่อภาษาญี่ปุ่นขึ้นอ่ะ
ใช่ซึ่งไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะออกประมาณเนี้ย ひとりじゃない
ดูจากปกแล้วน่าจะมีความสดใส
เออ ดูสดใส
เป็นเพลงญี่ปุ่นแน่นอน
เนาะ
ใช่ เป็นเพลงญี่ปุ่น เป็นเพลง น่าจะเป็นซิงเกิลเพลงญี่ปุ่นที่เพลงที่3อะไรประมาณนี้ทุก
โอเคครับ
อ่า
คนที่เท่าที่เราไปอ่านมาอะไรเงี้ยนะ
ได้
ได้
เออเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
มา เหมือนเรายังไม่เคยฟังเพลงญี่ปุ่นของเซฟเลยปะ
ไม่เคยฟัง
เราเคยฟังแต่ตอนนั้นอ้อมไม่ได้มา ตอนนั้นทำเพลง
อ๋อ
24 Hour นั่นก็เป็นเพลงญี่ปุ่น
อ่า
อ๋อไม่ได้มาอันนั้น
ใช่ ตอนนั้นอ้อมไม่ได้มาใช่เรามาฟังเพลงนี้กันดี
ได้ค่ะโอเคไปฟังกัน
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไป
กว่า ไปดูกัน
ไปดูกัน
ดูกันเลย
เล ย ชิลง จองฮัน
ฮู้ โอ้ยน้องน่ารัก
ฟูจิ
ผู้ สาวดีจัง
สวยมาก จองฮันสวยมาก
โอ้ย
อันนี้คุณจุน
โอ้ยฉันชอบสีม่วง
อุ้ยสีม่วง
แล้วผมฟ้าว้ายว้าย
ว้ายน้องหมาน่ารัก
ว้าย
วอนอู
โอ้ยคือคนนี้โอเคจำได้ละ
วอนอูผอมมากเลย
โอ้ยควันออกปาก
โอ้ยโอ้ยต้องหนาวแน่เลย
ใช่ โอ้ย โอ้ยน่ารักจัง
เอสคุปเอสคุปเป็น leader นะคะ ดีเค
เฮ้ย
โจคยอม
เพลงน่ารักว่ะ
อุ้ย โจชัว ในซูเปอร์ไหม
นี่ไงหน้าปก
เออ
โอ้น่ารัก
โอ้ยน่ารัก
ซึ่งกวน อยากหยิกแก้ม
สีผมแบบดีทุกคนเลยว่ะ
เนอะ costume ดีมากเอาจริง
สีผมสดใสทุกคนเลยอะเฮ้ยน่ารัก โอ้ยนี่ไง
โอ้ย
ฮิโตริจาไน โอ้ยน่ารัก
อุ้ยน้องหมา
สดใสมากโอ้ย
โฮชิ
โบเห็นเพื่อนไหม
โอ้ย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 อยากเต้นบนบันไดเลื่อนแบบเนี้ย
อุ้ยท่าน่ารัก ใครคะคุณอ้อม
โอ๊ย มินยู
มินกายู97บอย
ติดอยู่ที่ปากเว้ย
97บอยนะคะ
โอ้ย
เวอร์นอน
เวอร์นอนดีมาก
คุณไว้กรีดแน่
ฉากเซตแต่ละเซตน่ารักมากเลยอะ
ดีมาก
น้องเป็นแบบญี่ปุ่นไหม
ไม่
ไม่ใช่ไหมน้องมีความญี่ปุ่นมากอะ
เนอะโอจี น้องที่คอยแบบแต่งเพลงตลอดน้องแปด โอ้น่ารัก เจ็ดใช่
โอ้ยดีมาก
ไดโน ดีโน่ชื่ออะไรดีโน
สีผมดีมาก
โอ้ยน่ารักอ่ะเป็นน้องเล็กคนตะเกียบเป็นมักเน่
โอ้สดใสมากเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารัก
เขาต้มดีจังเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
อุ๊ย ปล่อยรูปออกมาบ้างไหมอะรูปดีมากแม่
โอ้ยน่ารัก
อ๋อ
โห
โอ้โหย หล่ออะไรขนาดนั้น
แตก หู
น้องอะมีความญี่ปุ่นนะ
จริง
โอ้ยหล่อ
หล่ออ่ะ
แล้วสองคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วเตยชอบแยกไม่ออกอ่ะ เนี่ย หน้าคล้ายกันมากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยน่ารักเมื่อกี้
อุ้ยเราชอบเสื้อน้องแปดมากตะกี้
เออ
โอ้ยหล่อจ้า น่ารัก ทุกคน
เฮ้ยดี
feel good มากชอบแล้ว
ดีมาก
อุ้ยดีใจมากที่ได้ทำเพลงนี้แล้วได้ให้เพื่อนดูเพลงนี้ด้วยอ่ะ เพราะมากเพราะมากจริงๆอ่ะทุกคน
เพราะมาก
เราว่าอันเนี้ยไม่รู้ความหมายเพลงนะแต่เรารู้สึกว่ามันต้องเป็นความหมาย positive ความหมายเชิง
ใช่เป็น
ใช่
บวกอ่ะ
ความบวก
บวกแน่ๆอะ
ใช่และอารมณ์แม้เรามันให้อารมณ์แบบว่า
สดใสมาก
ขับรถอะแล้วฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกว่ามันจะคลายเครียดได้ดีมากเลยอะ
เนาะ เหมาะกับการขับไปแบบรถทริปว่ะทุกคนแล้ว
เออ
แล้วก็เปิดเพลงเนี้ย
ฟังเพลิน
ก็ขับริมทะเลแล้วก็เอา
แล้วก็แบบ เอามือออกไป
ๆเอามือออกไป
มือออกไป
เหมือนซึงกวางที่เอาหัวออกไป
แต่ว่าเราต้องดูดีนะระวัง
ให้ลมปะทะ
รถเฉี่ยวนะคะ
จริงแม่คือขับในกรุงเทพไม่ได้
ไม่ได้
มอเตอร์ไซค์ก็คือเอาแขนกูไป
ชนหัวไปเลย
จริงทุกคน
ต้องไปแบบเส้นริมทะเลนิดนึงแล้วก็แบบ
เออ
แล้วแบบเอามือออกไปู
ชิลล ก
รับลมลูกเอามือลูบลมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันสดใสมากแล้วเหมือนกับว่าทุกเซตทุกฉากอ่ะมันดูมันให้ความร่าเริงความสดใสทั้งฉากในซูเปอร์
อื ม อืม
อืม
ฉากในห้องตางๆ
อื่
จริง
ม
หรือแม้แต่กระทั่งฉากใน stadium อ่ะในสนามกีฬา
ถูก outdoor
เออเรา
คือ
ดี
รู้สึกว่า
นั่งยังนั่งคิดอยู่เลยว่า
มาก
SEVENTEEN จะออกข้างนอกไหมเพราะปกติเขาออกข้างนอกตลอดเลย
อืม
ใช่
ก็คือพอออกไปสนามบอลก็คือโหปัง
ใช่แล้ว
ดี
มาก
แบบและสนามบอลอ่ะ
มาก
costume คือชุดยีนทั้งหมดเลยอ่ะ
ชุดยีนแบบขาวๆ
เธอ
โอ
ฟ้า
้
เยี่ยวม
ดีมาก
กดีมากดีมากดีมาก
แล้วรู้สึกว่าเสื้อผ้า MV นี้คือดีทุกชุด
บอกแล้ว costume ดีมาก
จริง
ปังมาก
ทุกชุดเลย
แล้วชุดอะมันสอดคล้องกับผมน้องอะแล้วมันตัดกันมีเหมือนมีน้องคนหนึ่งที่ใส่อแบบ
เออ
เอาม่วง
อ yellow yellow แล้วผมก็เป็นสีฟ้ามั้ง
เออ yellow
อ่า
คือโห
นี่ไงเหมือนในปก
แปลก อ่ะใช่เหมือนในปก
อ่าใช่นี่เลย
นั่นแหละ อย่างเงี้ยแล้วคือมันตัดกันแล้วมันแบบม่วงผมฟ้า
ของจุน
จริง
อืม
ปังชอบ
ดี
และ prop ทุกอย่างดูแบบดูทำการบ้านมาดีมากมันเข้ากับฉาก
อืม
จริง
มันเข้ากับทุกอย่างเรื่องราวจริง
สีเข้ากันไปหมดเลย ดีมาก
แล้วก็เอาน้องไปอยู่ในแต่ละเซตอะเข้ากับตัวน้องด้วย
ใช
ใช่เข้ากับ character ของ
่
แล้วเราว่าเด่นทุกคนเลยทั้งที่สมาชิกเขาเยอะมากทุก
น้องเลย
เยอะมาก
คนแต่ว่าเขาสามารถมีซีนให้แต่ละคนนะได้โดดเด่นใน part ของตัวเองมี section ของตัวเองแล้วก็แบบจับกลุ่มกันมาแบบน่ารักอะแล้วมันคือ
จริง ชอบใช่ไหม
เออ
มันน่ารักมากแบบมีรูปดีๆเยอะมากคลิปดีๆเยอะมากไม่แน่ใจเราไม่ได้ตามน้องว่าเขาได้ปล่อยอะไรออกมาบ้างไหมอะ
เตยเห็นรูปอยู่เหมือนกันอืม
มันคงน่ารักมากอะแบบเพราะว่ารูปที่อยู่ใน MV มันดีมาก
มันดีมาก
ในทวิตเตอร์เห็นเตยเห็นรูปอยู่เหมือนกัน
และอันหนึงที่เราชอบก็คือฉากที่เหมือนเลื่อนเลื่อนภาพในมือถือแล้วแบบเป็นหน้าน้อง
อ่า
เออเป็นรูปเซลฟี่
ปุ๊บ
น่ารัก
ติด
เออน่าร
มากน่ารักมากจั
กัน
ก
ริงๆเอออันเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องปล่อยออกมาในทวิตเตอร์ไหมแต่เหมือนเห็นคุ้นๆแต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
เออ คือน่ารักมากแบบแล้วแต่ละคนหูแบบแตกมากแม่เราชอบมากเลยที่วงนี้มันสดใสอ่ะมันด้วยเพลง
ทุกคน เสียงดีมาก
จริง
นี้นะเพลงนะมันสดใสมากแบบ
อืม
positive จริงๆฟังแล้วมันแบบ
ใช่ดูแล้วยิ้ม
ยิ้มแล้วมัน
ได้
ต้องไปดูความ
ทำให้โดน
energy
หมาย
ตกง่าย
แล้วตกง่ายมากเลยอะ
โดนตกง่ายเพราะว่า
อ่ะ จริง
สมมุติว่าเรามาดูเพลงนี้เพลงแรกเรามันไม่ได้รู้จักน้องไงทุกคนเราจะสามารถแบบ
อยากไปติดตาม
อยากติดตามเพราะว่ามันจะมีหลายๆช็อตที่เชี่ยดีมาก
อืม จะบอกว่าทุกคนดูเป็นแบบ
แตกเลย
เป็นอะไรนะ visual
ใช่
ใช
มากๆทุกคน่หล่อมาก
มีแต่คนน่ารัก
ใช่น่ารัก
จะให้เลือกเมนได้ยังไงอะ
จะเลือกยังไง
แม่แล้วร้องเพลงญี่ปุ่นคือเข้าปากมาก
อ่ะใช่ทุกคนเรารู้สึกแปลกใจมาก
ฮิโต ริจัน
ความ SEVENTEEN เนี่ยเขาค่อนข้าง
เมนเกาหลีทางนั้นเลยใช่ปะ
จะ ใช่ใช่มีเมมจีนอยู่สองคนแล้วก็นอกนั้นก็เป็นเกาหลีแล้วก็แบบมีครึ่งนู่นนี่นั่นบ้าง
ลูกครึ่งอ่
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
า
อืม
แล้วก็ค่อนข้างแบบไป เปิดตลาดญี่ปุ่นได้ดีเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ติดชาร์ตแบบเป็นที่หนึ่ง
ครับ
top
โอ
100ของบิล้บอร์ดญี่ปุ่น
โอ
คือ้ดีมากทุกคนแล้วเตยไปอ่านในทวิตเตอร์ใช่ไหมตอนเนี้ยเหมือนที่ญี่ปุ่นอะมีแต่รูปน้องในสถานีรถ้
โอ
โอ
ย
ไฟฟ้าใต้ดินอะไรเงี้ย
้ย
คือแปะ SEVENTEEN เยอะมากแล้วทุกคนก็แบบวอลแวร์กันมากก็แบบปีก่อนๆฉันไปไม่เคยมีเลยพอแบบสถานการณ์ช่วงนี้อะเนอะทุกคนมันไปไม่ได้
อืม ไปไม่ได้ดันมีเต็มเลย
ก็คือน้องแบบอยู่ทั่วไปหมดในญี่ปุ่นตอนนี้คือน้องแบบเยอะมากคือ
เชื่อเลยอ่ะ
เราเห็นรูปแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้เสียดายอะตอนนั้นที่เราไปเราก็แบบไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ถ้าเกิดตอนนี้ที่เรารู้จักแล้วเราไปแล้วเราเจอเราคงจะ
อืม
ต้องกรีดอ่ะแล้วต้องแบบว่าใช้เวลาอยู่ตรงนั้นสักชั่วโมงหนึ่งในการถ่ายรูป
ดีใจมาก ใช่ฉันลองไปยืนแล้วแบบ อย่างนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยเลิกลาก
กรี๊ด ลุกขึ้นดันนี้
เออทุกคนดีมากจริง
เก๋ นอนน่ารักแต่เพลงเราคิดเลยว่ามันต้อง mass เพลงมัน mass มากคือเพลงมันแบบ
ๆสดใสมาก
ที่ต้องกลับไปโหลดเลยค่ะ
เนาะเพลงมันฟังง่ายต้องเข้า
ไปโหลดนะคะ
playlist รถของคุณเต้ยแล้ว
ใช่เ
ใช
นะคะเพลงแบ่บเนี้ย
ลย ไปโหลดไปแชร์นะคะทุกคน
เหมาะมากนะคะกับการขับรถแบบรถติดติด
ฮิโตริจาไน
ใช่นายเออแต่ว่าเตยไม่แน่ใจว่าอันนี้อูจีมีส่วนร่วมในเพลงไหมแต่ส่วนใหญ่อูจีจะมีส่วนร่วมในเพลงนี้เพราะว่าเตยค่อนข้างหาแบบ
อ่า
ครับ ก็คือน้องคนเล็กที่เราบอกว่าน้องเป็นญี่ปุ่นหรือเปล่านั่นใช่ไหม
อ่ะใช่ที่น้องตัวเล็กๆตอนไปดูมาน้องสูงประมาณแบบ164
อ่า โอ้น่าร
น่ารัก
อะไรประมาณเนี้ยตัวเล็กกว่าฉันอีก
ัก
ตัวซุ่ม
อ่ะ เออทุกน่ารักมากแล้วทุกคนแบบ
ตัวซุ่ม
น่ารักสดใสดูแล้วแบบยิ้มตาม costume ทุกคนน่ารักสดใส
เฮ้ยเขาตุ้มดีเขาตุ้มด่
ใช
ี
สีชุดทุกอย่างเข้ากันไปหมดเลยทุกคน
จริงอยากได้แจ็คเก็ตหลุยส์วิตตองคนนั้นมากแบบ
จริงแม่
หลุยตาแตกแตกกระแทก
แล้วคือ ความฝันเขาเลยป่ะอยากไปเล่น MV ในซูเปอร์แบบเนี้ย
โอ้น่ารักนะเข็นรถตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอะไรอย่างงี้โอ้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนนี้ก็คือโดนดุหนึ่ง
โดนด่าโดนด่า
ไม่ได้ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือซุปเปอร์คนเยอะมากนะทุกคนเออ
ถูก ใช่ ตอนน้องน่าจะปิดถ่ายแหละแบบ
ใช
เออใช่อาจจะ
ว่า
่
ไปถ่ายตอนมืด
ใช
เออ่
ดึกๆอะไรอย่างนี้ ชอบคาร์ดิแกนน้องแปดมาก
จริง
สีเขียวนั้นฉันชอบมาก
เราตามไปฟังเพลงเดี่ยวของน้องด้วยเพลงดีมาก
จริงเหรออ๋อฟังเหรอนี่ยังไม่ได้ฟังเลยแต่เห็นเหมือนกัน
ใช่ ใช่เราฟังแล้วเราไม่ตอนแรกเราไม่รู้เว้ยทุกคนแล้วเราก็นั่งเล่นน้องนั่งเล่นคอมไปเรื่อยแล้วเพลงมันก็ run มาคือมันเป็นแบบ playlist เพลงใหม่ๆอ่ะมันก็
อ่ะอ่ะ
อ่า
run ไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บเราก็สะดุดเสียงมากแบบ
ก็เลยต้องไปดูว่าเอ๊ะใคร
เราก็ไปดูว่ามันเป็นใครทีนี้เรา
น้อง
ก็
ก็เลย
แปด
คือเป็นของน้อง
ตกใจมากว่าแบบอ้าว
side by side ไหม
ใช่แม่เฮ้ยเพลงดีมากเราฟังแล้วดูแล้วนะคะ
อ่า
น้องเก่งมากทุกคน
ดีและเกิดมาก คือทั้งหมดอะมี potential ของตัวเองอยู่แล้วเนาะน้องมีเส้นทางของตัวเองที่แบบว่า
จริง
character เด่นมากแบบเป็นกำลังใจให้ขอให้มันปังๆนะทุกคนดังแล้วก็ดังยิ่งขึ้นดังเข้าไปอีก
อืม
ใช
นะทุกคนเรารู้สึก
่
นี
ผูกพันกับ SEVENTEEN มาก
่ ใช่
มันอยู่ด้วยกันมานานมากจริงๆน้องอยู่กับเรามา
ทำตั้งแต่ไมไม
ใช
นานม่ากๆแล้วทุกคนแล้ว
น้องที่อยู่บนเรือบินนั้น
บนเรือบินใช่
ใช่
แล้วทุกคนดูโตมากเลย
คือแบบแล้ว Left and Right อะสมัยที่ยิงรถขึ้นไปบนฟ้านั้น
เออ
น่ารักมากอันนี้ดูโตขึ้น
ใช่
ใช่
นะ
แล้วจริงๆ SEVENTEEN ก็เดย์มานานแล้ว
ดูโตขึ้น
ใช
คืออยู่ตั้ง่แต่ในยุคที่เราตามหลายๆวงแล้วเราก็เรารู้แบบรู้จักน้อง
อืม เห็นชื่อน้องมา
อ่า
มาใช่
ตลอด
ใช่
รู้จักน้องมานานมากๆดีใจที่ยังเป็นวงที่ยังเหนียวแน่น
อืม
แล้วก็ยังทำงานเพลงดีๆออกมาให้เราได้ติดตามอยู่ตลอดิเนาะไม่หายไปไหนเลยใครที่เป็นแฟนๆเป็นกระหลัดเองก็คงแบบดีใจที่น้องก็ยังมีผลงานใหม่ๆมาให้ดูตลอดอ่ะเป็นวงที่ไม่เคยเงียบไปจากเราเลยอ่ะ
จร ง ใช่ ใช่ ดีมากเลยเราชอบใช่
เราก็รู้สึกว่าเราได้ทำหลายๆเพลงของน้องตลอดเลยเนาะ
ถูกต้อง
ไว้มีเพลงใหม่ๆก็เดี๋ยวหาโอกาสมาทำแน่นอนนะคะ
ในช่องเราก็มีเรื่อยๆได
ใช่แล้ว
ฝากด้วย
้
ครับเย
นะทุกค้น
มีโอกาสอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะมาอีกเนาะทุกคน
ใช่ อีเตอร์มันโดนตบมันจำได้ทุกคนแล้วเห็นไหม
เห็นไหม
ใช่
จำได้หมดแล้ว
แต่ว่าแบบโฮชิกับเตยเตยเตยเนี่ยไม่แน่ใจโฮชิกับ
แต่ทุกคนหน้าคล้ายกันมาก
หน้าคล้ายม
ดีโน่
ด้วยคว
าก
ไหมดีโน่หรืออะไรไดโน่
ามที่ลุคเนี้ย เขาเน้นแบบธรรมชาติมากๆอ่ะมันก็เลยเหมือนแบบเราอาจจะสับสนนิดนึงมัน
ใช่
จะมีสองคนที่เตยมักจะสับสนเสมอปกติตอนแรกจะมีสี่คนตอนนี้แยกได้แล้วสองคนคือจองฮันกับจุนเริ่มแยกได้แล้วแต่ว่าน่าจะเป็นโฮชิกับดีโน่หรือไดโน่เตยไม่แน่ใจการออกเสียงเนาะก็คือเนี่ยสับสนน้อง
ใกล้กัน
จะมีความคล้ายกันเนาะมีความคล้ายกันใช
ตลอดเพราะน้องมีความคล้ายกันมาก โอ้แต่น่ารักมากเราชอบมากเลยอ่ะ
่
โดน
ขออีกครั้งว่าชอบมากจริงๆทุกคนเออขายเพื่อนเก่งมากด้วยตอนเนี้ย
อ่าแหละค่ะ ได้เลย
เดี๋ยวไปเพิ่มเพลงนี้เข้า playlist แน่นอนนะคะแล้ว
ถูกต้องเลย
ถูกต้อง
ก็ฝากกระหลัดด้วยนะหวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะสุดท้ายนี้ก่อนจากกันก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยจ้า
และยังมีอีก3ช่องทางให้ต่อกันนะครับทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch
Watch Why
Channel
ตรงนี้เลยจ้า
Channel
ทางนี้จ้า
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฮิโตริจาไน
ลีจา